สวนทุเรียนนะครับ ปลูกได้สวยงามเข้าตา เรียกว่าเตะตามาแต่ไกลนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แปลงสวยเลยทีเดียว ดูต้นดูทรงนะครับ ดูใบนะครับ เนื้อที่สามไร่โฉนดนะครับ ทุเรียนอายุสี่ปี สวยยังเดิมๆนะครับ อ่า นี่ครับ มีบ้านชั้นเดียวหนึ่งหลัง แต่แอดมินไม่เห็นรูปบ้านนะครับ เพราะว่าเจ้าของไม่ได้ลงไว้นะครับ ติดถนนลาดยาง ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งใส อำเภอสิชล นครศรีธรรมราชนะครับ ขายเพียง สองล้านสามแสนห้าหมื่นบาท นี่ครับ เมื่อเราออกจากตะวันออกไปนะครับ ราคามันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ นี่ครับโฉนดนะครับ สามไร่ สองล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับ อ่า นี่ครับ ถ้าเกิดอยู่ตะวันออกนะครับ ไร่ละหนึ่งล้านนะครับ สบายสบายนะครับ สวยขนาดนี้นะครับ นี่ครับ ใครอยู่สีชนเมืองท่องเที่ยวนะครับ โอ้เจริญมากครับสีชนครับท่านผู้ชมครับ ใกล้มหาลัยสองแห่งนะครับ ใกล้โรงพยาบาลนะครับ อ่า ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เข้าเมืองแป๊บเดียวนะครับ อ่า ใกล้ทางราชภัฏ ใกล้ทางมวลัยลักษณ์นะครับ ใกล้ทางโรงพยาบาลนะครับ โอ้โห สถานที่นี่ อ่า พี่น้องชาวภาคใต้หรือภาคอื่นนะครับ ต้องการสวนทุเรียนแปลงนี้ แอดมินยินดีนำเสนอเลยครับ สองล้านสามแสนห้าหมื่น ต่อรองได้นะครับ สามไร่สวยๆ สวัสดีครับผม